ในบางครั้งบางคราว อาจเหงาใจจะขาด แต่ฉันเองพอจะทนไว้และไม่เป็นไร อาจดูเหมือนบางที เธอหลงลืมกันไป แต่หัวใจ ฉันก็ยอมรับได้เรื่อยมา เพียงแค่อย่างเดียวที่ยอมแพ้และรู้สึกว่าเจ็บมากไป คือการให้ฉันต้องอยู่ทนฟัง ว่าเธอมีใครในใจ ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอบรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่าไม่มีเวลาจะคุย เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่ง ในสายตาเธอมอง ตัวฉันเอง ก็เข้าใจแล้วทำใจรับไว้ อาจจะไร้ตัวตน ไม่สำคัญอะไร แต่ฉันเองก็ไม่เคยหวังให้มากมาย เพียงแค่อย่างเดียวที่ยอมแพ้และรู้สึกว่าเจ็บมากไป คือการให้ฉันต้องอยู่ทนฟัง ว่าเธอมีใครในใจ ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอ บรรยายออกมาอยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่าไม่มีเวลาจ คุย
เจ้าของเพลงนี้นะครับอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่ณัฐ ศักดาทรนั่นเองสวัสดีครับณัฐ ศักดาทรครับ ฮัลโหล
ครับ
สวัสดีนะครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมอะช่วงนี้
โอ้วันนี้ยังต้องเหลือพลังอีกเยอะฮะ
<laughs> เพราะเห็นว่าต้องโอนโฟนอินแบบว่า2 วันติดเลยใช่ไหม
ครับก็ตั้งแต่10 โมงเช้ายัน4 ทุ่ม
นะครับสู้ๆนะแต่ว่าก็ได้กำลังใจมาเยอะเหมือนกันนี่ใช่ไหมตั้งแต่ปล่อยซิงเกิลมานะครับยิ่งคุย
อืมใช่ครับก็ดีใจแหละเวลาโทรไปแต่ละคลื่นมีคนรอฟังมีคนส่ง
ครับผม
SMS มาพูด
นั่นน่ะสิใช่ไหมแล้วพอแบบว่าปล่อยเพลงมานี่ทุกคนก็พูดถึงกระแสเพลงนี้กันแบบต่อเนื่องมากเลยเนาะนัทเนาะนะครับเพลงนี้กว่าจะได้มาเนี่ยมันใช้เวลาอยู่นานไหมครับ
เพลงนี้จริงๆแล้วตัวเพลงแค่เพลงนี้มันไม่นานครับ
ครับ
ห่างจากซิงเกิลที่แล้วไปประมาณปีครึ่งเพราะว่าเราทำหลายๆเพลงไปพร้อมกันครับ ในที่สุดค่อยมาตัดสินใจว่าเอาเพลงนี้ปล่อยเป็นเพลงแรกครับ
ครับผม นะฮะซึ่งเอาง่ายๆว่ามันมีมาหลายเพลงเลยใช่ไหมตอนที่ทำไว้แล้วก็จะเลือกมาปล่อยกันแต่ว่าจุ
ประมาณ 3-4 เพลงผม
ดที่แบบว่ารู้สึกว่าน่าสนใจอะปล่อยเพลงนี้ดีกว่าคืออะไรครับตอนนั้นน่ะ
มันเป็นเพลงที่ คนฟังแล้วรู้สึกว่าเนี่ยมันคือณัฐ ศักดาทรจริงๆ
อ๋อคือง่ายแหละพอฟังปุ๊บเนี่ยลายเซ็นของณัฐ ศักดาทรจะเป็นเสียงจริงตัวจริงต้องเป็นเพลงนี้เลย
เรา
นะครับ
นี่ผมแต่งทำนองเองด้วยแล้วก็ ดนตรีองค์ประกอบต่างๆมันมารวมกันแล้วมัน
ครับ
เป็นเพลงที่เข้ากับเสียงเราอะครับมันเป็นเพลงเนี้ยเพลงป๊อปสไตล์เอเชียตะวันออก
อ่าฮะนะครับซึ่งก็ได้ง่ายแหละเวลาแฟนคลับได้ยินปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบ
อืม
เนี่ยแหละตัวจริงเลยนะใช่แน่ๆอย่างเงี้ย
อืม ใช่เพลงณัฐ ศักดาทร
นะครับแต่ว่าตอนที่เราไปทำไว้เนี่ยหลายๆเพลงด้วยกันเนี่ยตอนนั้นคือเข้ามาในแกรมมี่นานแล้วใช่ไหม
เข้ามาแล้วครับ
นะครับแล้วก็
อยู่แกรมมี่
ทีนี้ชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะแยะขนาดไหนครับตอนที่แบบว่ามาเริ่มต้นทำงานกับแกรมมี่ชีวิตการทำงานการทำทำนองการเข้าไปร่วมงานกับการทำเพลงมันมีอะไรเยอะแยะยังไงขึ้นมาบ้างอะครับ
มันเรามาอยู่ค่ายที่มันใหญ่ขึ้นนะ
อ่าฮะ
แต่ละเพลงกว่าที่มันจะเสร็จออกไปหรือว่า
ครับ
ออกไปสู่สายตาทุกคนเนี่ยให้ได้ฟังกันนะครับมันก็จะมีขั้นตอนขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
คนนี้ต้องฟังก่อนเนี่ย
อ่าฮะซึ่ง
จะตรงนี้ที่มันเปลี่ยนไป
ครับ
ก็จะมีอย่างอื่นที่ได้ทำเพิ่มขึ้นเหมือนกันอย่างแบบ เต้นได้ไป โรงเรียนภาษาจีนได้ขึ้นคอนเสิร์ตต่างๆของแกรมมี่อะไร จะมีการที่เราได้ฝึกทักษะเพิ่มขึ้นในด้านต่างๆด้วย
ครับผม
เพลงไปด้วยครับ
ซึ่งง่ายๆนะเราสังเกตเห็นว่ามันมีความโตขึ้นหลายๆด้านด้วยกันเนาะ
อืม
นะครับทีนี้เพลงนี้ยิ่งคุยยิ่งเหงานะฮะพอปล่อยไปปุ๊บเนี่ยแฟนๆได้ยินแฟนๆเขา feedback กลับมาวินาทีนั้นเป็นไงบ้างอะที่ได้ยินได้ฟังจากแฟนคลับใกล้ตัว
ใช่เพราะว่า หลายคนก็จะรอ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 เมื่อไหร่จะปล่อยเพลงใหม่เมื่อไหร่จะปล่อยเพลงใหม่
อ่าฮะ
แล้วพอปล่อยแล้วสิ่งที่ดีใจมากที่ได้ยินคือหลายคนบอกเออคุ้มนะกับการที่รอคือรอนานขนาดนี้แล้วได้ผลงานที่มันมีคุณภาพออกมาเขาก็โอเค
เนาะ
ครับดีใจ
เออเอาง่ายถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงที่แบบว่าฟังแล้วเหงานะแต่ว่าฟังแล้วก็หายคิดถึงณัฐ
ขึ้นตัว
ศักดาทรได้เลยทีเดียว
ครับ
นะครับผมเพลงนี้ MV เป็นไงบ้างหลังที่ปล่อยไปแฟนคลับว่าไงบ้างหลังจากที่ตัวเพลงก็โอเคไปแล้ว MV ล่ะอืม
ส่วนใหญ่จะชมว่าภาพสวยครับผม
อ่าฮะ
ก็จะบอกว่าเออดูแล้วก็จะรู้สึกเหงาตามซึ่งมันก็ ใจของเราที่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่า
ครับผม
MV นี้มันจะไม่เน้นตรงเนื้อเรื่องเท่าไหร่ไม่ได้มีเป็นประโยคเป็นอะไรอย่าง
เออเออเออ
ดูเราก็จะเห็น
ได้เห็นนัดเยอะหน่อยอ่ะ
ภาพสวยๆอะไร
เออนะฮะได้เห็นนัดหลายๆมุมมองนะฮะก็เห็นว่าหายคิดถึงแน่นอนล่ะแฟนคลับได้เห็น
ใช่
MV ตัวนี้เนาะ
ได้น้องพิมพริมานางเอกละครผู้ดีอีสานมาเล่น
นะครับ อืม
เปลี่ยนลุคตัวเองไปโดยสิ้นเชิง
นี่นะฮะก็เลยทำให้ MV มีความสมบูรณ์แบบครบถ้วนเป็นยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับซึ่งตอนนี้ถ้าคุณผู้ฟังยังไม่เคยได้ดูเลยนะรีบไปหาดูด่วนเลยนะใน YouTube ก็มีแล้วเนาะนะครับ
แล้วไปดูไปแชร์กันเยอะ
ไปช่วยกันกดดูกดไลค์กันนิดนึงก็แล้วกันนะฮะสำหรับเพลงนี้เดี๋ยวถามถึงเรื่องราวการทำงานหน่อยดีกว่าสำหรับณัฐ
ๆโอ้
ศักดาทรเองเนี่ยรู้ตัวเองว่าชอบเรื่องของการทำดนตรีทำทำนองแต่งทำนองแต่เมื่อไหร่ฮะนานยังอ่ะ
ประมาณตอนปี 4มหาลัยครับ
อือหือ
ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะแค่ร้องอย่างเดียวละเราอยากเพิ่มความสามารถด้านอื่นให้ตัวเองอะไร
ครับ อืม
ผมก็เลยลงเรียนวิชาทฤษฎีดนตรี
โอ้โหจริงจังเลยใช่ไหม
มีเวลาว่างเลยครับก็จะเข้าไปที่แบบห้องซ้อมดนตรีของคณะดนตรี
อืม ครับครับ
เราก็แบบนั่งเล่นเปียโนสอนตัวเองเล่นคอร์ดต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
จนมันรู้เรื่องคอร์ดมีความรู้พวกนี้แล้วก็เลยลองมาเล่นคอร์ดแล้วก็แบบลองเล่นเมโลดี้อะไรต่างๆไปด้วยก็เลยรู้ว่าเอ้ยเราแต่งเพลงได้นี่หว่า
โอ้โห เออเออเออก็เลยกลายเป็นว่ามาแต่งทำนองให้เพลงตัวเองซะเลยแล้วก็ให้กับคนอื่นด้วยบางเพลงใช่ไหม
อย่างอัลบั้มที่แล้วครับจะแต่งทำนองเองเกือบหมดเลยทั้ง
อืม นั่นไงนะครับ
คิดถึงดังๆเพลงหนึ่งครับ
เออเออเออ
เพลงฉันยังอยู่ทั้งคน
อืม
นี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นเพลงที่ผมแต่งเอง
ครับผม ทีนี้แต่ละเพลงที่แบบว่านัดเริ่มเข้าไปทำงานกับการทำทำนองอะนะ
ครับ
มันมีความยากง่ายแต่ละเพลงแตกต่างกันแน่นอนเกิดขึ้นทีนี้เราเอาแบบแรงบันดาลใจแล้วก็ไปอยู่กับงานคลุกกับมันนานขนาดไหนแต่ละเพลงซึ่งเอาง่ายๆล่ะไปฝึกฝนวิชาอะไรเพิ่มเติมไงบ้างอะให้แบบการทำงานมันราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วการแต่งเพลงมันคือมันต้องฟังเยอะๆครับฟังเพลงเยอะๆฟังแทบทุกแนว
อ่าฮะ ครับผม
ผมเนี่ยผมจะฟังเพลงหลายภาษามากไม่ว่าจะเป็นไทยอังกฤษ
อืม
จีนเกาหลีอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ฟังจนมันเหมือนกับว่าไอ้ความเป็นดนตรีเหล่านี้มันซึมซับอยู่ในตัวเราแล้วมันข้างในมันจะเหมือนถูกเขย่าเองอ่ะ
อ่า อื ให้มันเกิดขึ้นมาจากหลายๆอย่างรวมกันแล้วเป็นเพลงเพลงหนึ่งได้ซึ่งเอาง่ายๆล่ะมันเกิดการผสมผสานได้แล้วล่ะตอนนี้ใช่ไหม
ตัวเรา ใช่พอเราไปนั่งอยู่หน้าเครื่องดนตรีที่เราถนัดอย่างของผมก็จะเป็นเปียโนมันก็จะเหมือนกินอะไรออกมาจากข้างในเองอะไรเงี้ย
อืม ครับ เออดีจังเลยเนาะทำให้ตอนนี้รู้สึกว่าการทำงานเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมันมีคุณค่าเยอะมากเลยอ่ะหลังจากที่นอกจากการเป็นนักร้องแล้วพอมาทำด้านอื่นๆเพิ่มขึ้นมามันรู้สึกว่าเป็นเพลงของเราเต็มตัวเหมือนกันเนาะ
ครับ
เออนะฮะและแฟนคลับได้ยินรู้สึกว่าเออนัทก็มีความพัฒนาการในการทำอะไรมากขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจในการที่เลือกณัฐ ศักดาทรมาจริงๆเหมือนกัน
เราก็ดีใจนะเวลาคนเขาภูมิใจในตัวเรา
นะครับ เออใช่ไหมนะฮะทีนี้สำหรับซิงเกิลต่อไปละนะหลังจากที่ปล่อยเพลงนี้แบบช้าซึ้งมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ติดลมบนไปเรียบร้อยติดชาร์ตของเราด้วย
เอ๊ะ
ต่อไปจะเป็นยังไงบ้างอะฮะเพลงต่อไปอ่ะ
ก็วันอาทิตย์นี้ครับมีคุยเรื่องเพลงต่อไป
นี่
กันว่าน่าจะเป็นเพลงมีเดียมแบบ happy ขึ้นมาหน่อยละ
อ่าฮะ
เรามีเพลงแล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นเพลงนี้จริงไหมอะไร
ต้องเลือกหน่อยเนาะนะฮะซึ่งจะเป็นแบบแง่บวกแง่ลบยังไงต้องติดตามกันกันละกัน
ครับผม ใช่
นะครับหลายๆคนตอนนี้ฟังแล้วชอบแล้วบางคนยังไม่มีมือถือเลยอ่ะแต่ว่าอยากดาวน์โหลดมากเลยนะเอารหัสดาวน์โหลดดีกว่านะครับ
สามารถโหลดมาเป็นทั้งเสียงรอสายทั้งริงโทนได้หมดเลยนะครับเอาเป็นเพลงเต็มๆก็ได้ที่ดอกจัน123
อืม ครับผม
1010หรือจำง่ายๆคือดอก123 10 10
ดอกจัน1 3 1010หรือว่า12ตัวนะครับก็ไปดาวน์โหลดกันแล้วก็ตอนนี้มีใน
แล้ว
iTunes ก็มีเนาะ
นี่ใช่ครับ
นะฮะดาวน์โหลดได้เป็นแบบว่าเก็บไว้เลย
ทูบก็ไปดูกันได้แชร์กันได้เยอะๆเลย
นะครับซึ่งเอาง่ายๆแหละตอนนี้หลายคนเคยได้ยินได้ฟังว่า MV เพลงเขาสวยยังไงเนี่ยแต่ว่ายังไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองไปดูนะสวยจริงๆภาพสวยจริงๆนะครับเอาว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยซิงเกิลใหม่ซิงเกิลหน้าแวะมาคุยอีกนะนัทนะแต่ว่าก่อนจะไปเดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามณัฐ
ครับผม
ศักดาทรดีกว่ามีช่องทางอะไรบ้าง Facebook Twitter Instagram ฝากเลยครับ
มีทั้ง3อันเลยครับเฟซ นะครับแล้วก็ใช้ชื่อเหมือนกันหมดเลยก็
ครับผม
ศักดาทรตรงตัวเลยนะครับ
นี่สะกดตรงตัวนะณัฐ ศักดาทรหรือว่าถ้าหากว่าไม่เจอก็ไป search ใน Google ก็ได้น่าจะมีเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าสะกดก็คือเริ่มต้นด้วย NAT นะครับไม่ใช่ NUT นะครับ
NAT นะต้องเป็น NAT เท่านั้นนะ
ครับ
โอเคเอาเป็นว่าปล่อยซิงเกิลหน้ามาคุยอีกนะครับนัทนะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากณัฐ ศักดาทรสวัสดีครับ
ครับ
Good life. Good music.
Radio. Good life, good music.
Sunshine Radio. Good life. Good.